ข้ามกาล บทที่สิบสี่ ขโมย
คุณชายอังสุธรกลับมาจากเชียงใหม่ก่อนวันเปิดภาคเรียนสามวัน มาถึงก็เข้าไปกราบท่านป้าก่อน แล้วค่อยขอร้องให้ท่านป้าพูดกับคุณแม่ให้ คุณชายเลยรอดจากไม้เรียวของหม่อมเนียนได้อย่างหวุดหวิด หม่อมเนียนยอมยกโทษให้ เพราะเห็นแก่หม่อมเจ้าแสงแข อีกทั้งลูกชายยังเข้ามากราบขอโทษ และพูดในทำนองว่าหม่อมใหม่ของท่านพ่อไม่เห็นจะสวยสง่าเท่าท่านแม่เลย ใจดีหรือก็ไม่ใจดีเท่า ได้ยินอย่างนั้น หม่อมเนียนก็รู้สึกว่าลูกยังเป็นพวกของตัวเองอยู่ จึงตำหนิเรื่องหนีเที่ยวแต่พอเป็นพิธี แล้วจัดหาอาหารกับขนมนมเนยที่ลูกชอบมาให้ คุณชายนึกขอบคุณระพีพักอยู่ในใจ ที่ช่วยวางแผนการรับมือหม่อมแม่ให้ เสียดายที่ไม่ได้กลับมาพร้อมกัน เพราะระพีพักต้องรอมารดาก่อน พอรู้ว่าลูกหนีไปเชียงใหม่ คุณหญิงวนันดาก็แทบจะขึ้นรถไฟตามไปทันที เสียแต่ว่าสามีปรามเอาไว้ บอกว่าให้หัดปล่อยลูกไปเผชิญโลกบ้าง จะได้มีประสบการณ์ชีวิต คุณหญิงก็เลยต้องรั้งอยู่ที่พระนคร แต่ก็ทนได้ไม่นานนัก ไม่เกินสองสัปดาห์ก็ตามขึ้นไปจนได้ ก่อนกลับ คุณหญิงอยากได้ผ้าทอของทางเหนือ แต่ติดปัญหาเรื่องการขนส่ง ก็เลยกลับมาช้ากว่ากันสองวัน คุณชายทำตัวเรียบร้อยให้หม่อมแม่สบายใจอยู่หนึ่งวันเต็ม จากนั้นจึงค่อยออกไปเล่นข้างนอก ที่แรกที่ไป คือเรือนของนางสมใจ มาถึงก็ไม่พูดพร่ำทำเพลง ปาของบางอย่างใส่พระจันทร์ในทันที อะไรคะ พระจันทร์ก้มลงมองของที่ลอยมาใส่ตัวงงๆ ไม่รู้จักปิ่นหรือไง ปิ่นปักผมอันนี้ ตัวปิ่นทำมาจากไม้ ส่วนสายที่ห้อยลงมาเป็นเงิน มีรูปนกตัวเล็กๆ ประดับด้วยพลอยสีแดงกับลูกปัดสีฟ้าขาว ดูสวยน่ารักทีเดียว รู้จักค่ะ ที่ถามเพราะอยากรู้ต่างหากว่าเอามาโยนใส่ทำไม ของไม่ได้ใช้เลยโยนทิ้ง คุณชายให้พระจันทร์หรือคะ เด็กสาวเบิกตากว้างด้วยความแปลกใจ ไม่ได้ให้ บอกแล้วไงว่าทิ้งเป็นขยะไปแล้ว ใครอยากเก็บก็เก็บไป ถึงคำพูดจะไม่ค่อยเข้าหู แต่ก็เห็นอยู่ชัดๆ ว่าจงใจเอามาให้ พระจันทร์แทบไม่อยากเชื่อเลยว่าจะได้รับของฝากจากคุณชายจอมเกเร เธอพิจารณาผินที่ตกอยู่บนพื้น มองดูแล้วก็เห็นว่าสวยดี เลยตัดสินใจก้มลงเก็บขึ้นมา ขอบคุณนะคะ พูดจบก็พึมพำต่ออีกว่า พอดีเลย พี่ผู้จีบจะต้องชอบแน่ๆ ได้ยินแบบนั้น คุณชายอังสุธรก็โวยวายลั่น ห้ามให้คนอื่น ต้องใช้เองเท่านั้น ไม่งั้นยึดคืน อ้าว ไหนว่าทิ้งแล้ว ไม่รู้ล่ะ ต้องใช้เอง จะให้ใช้อย่างไรล่ะคะ ไม่เห็นหรือว่าพระจันทร์ผมสั้นจะตาย เธอเพิ่งจะตัดผม เตรียมรับเปิดภาคเรียนไปเมื่อไม่กี่วันนี้เอง ตอนนี้เลยอยู่ที่ระดับติ่งหูเป๊ะ คุณชายอังสุธรลืมคิดข้อนี้ไปเสียสนิท ตอนซื้อคิดแต่ว่าหม่อมบัวคำใช้ปิ่นมวยผมแล้วสวยดี พอไปเจอที่ตลาดบ้าง ก็เลยอดนึกถึงยายตัวเล็กไม่ได้ คุณชายย่นหัวคิ้วคิดอยู่พักหนึ่ง ในที่สุดก็พบทางออก ไว้ยาวเดี๋ยวนี้เลย นี่เป็นคำสั่ง พูดจบก็สาวเท้ายาวๆ กระโดดขึ้นคร่อมจักรยาน แล้วปั่นหนีไปโดยไม่สนใจฟังคำตอบเหมือนเคย พระจันทร์ส่ายหน้าอย่างระอา แต่ก็อดขันคนท่ามากไม่ได้ เธอเลยเก็บปิ่นปักผมอันนี้เอาไว้ในลิ้นชักกับเครื่องใช้ส่วนตัว รอวันที่ผมยาวพอที่จะสามารถใช้มันได้ หลังจากคุณชายอังสุธรเอาปิ่นปักผมมาให้ วันถัดมาคุณหญิงอังสุมาลีก็มาหาพระจันทร์ถึงเรือน แล้วยื่นตุ๊กตาให้ เธอบอกว่ายกให้พระจันทร์ พูดจบก็วิ่งหนีไปเหมือนพี่ชาย เด็กสาวรู้สึกว่าสองพี่น้องนี่แปลกพิลึก แต่ก็ไม่ได้เอะใจอะไรมากไปกว่านั้น ใครเลยจะคิดว่าตกเย็นตุ๊กตาตัวน้อยที่ดูไร้พิษสงจะนำภัยมาสู่พระจันทร์ อยู่ๆกุ้งนางก็มาหาเธอที่เรือน ตอนนั้นทั้งนางสมใจและผู้จีบ ต่างก็อยู่ที่ตำหนักของท่านหญิง ส่วนว่านไปช่วยงานในครัว เหลือก็แต่พระจันทร์ที่ปัดกวาดเรือนตามหน้าที่ พี่กุ้งนางมีอะไรคะ ตุ๊กตาตัวโปรดของคุณหญิงหายไป แกเอาไปหรือเปล่า พระจันทร์รีบปฏิเสธทันที แต่มีหรือกุ้งนางจะฟัง หญิงสาวเดินอาดอาดขึ้นมาบนเรือน เปิดประตูพรวดเข้าไปในห้องของนางสมใจโดยไม่ได้รับอนุญาต พี่เข้าไม่ได้นะ นี่ห้องคุณป้า พระจันทร์ร้องห้าม พลางตรงมาฉุดแขนไว้ คำสั่งของหม่อมท่านบอกให้ค้นก็ต้องค้น ถ้าแกไม่ได้เอาไปก็อย่าโวยวาย คนรับใช้ที่นี่ส่วนใหญ่ ต่างก็เกรงใจนางสมใจ จะมีก็แต่คนของหม่อมเนียนเท่านั้น ที่ไม่ค่อยจะให้เกียรติ เพราะถือว่ามีเจ้านายให้ท้าย โดยเฉพาะกุ้งนางที่พยองกว่าเพื่อน ถือตัวว่าไม่ใช่แค่พี่เลี้ยงธรรมดา ยังมีความสัมพันธ์เป็นญาติห่างๆกับหม่อมเนียนด้วย พระจันทร์ไม่ได้ไปจริงๆนะ จะค้นก็ได้ แต่รอคุณป้ากลับมาก่อน พระจันทร์ฉุดแขนเอาไว้สุดแรง ถึงจะรู้ว่าสู้ไม่ได้ แต่เธอก็จะไม่มีวันยอมให้ใครมาข่มเหงอย่างเด็ดขาด ปล่อยนะ นางนี่นี่ น่ารำคาญจริง แกเอาไปใช่ไหมถึงได้มีพิรุธ กุ้งนางไม่เพียงแต่กล่าวหา ยังทำร้ายพระจันทร์ด้วยการหยิกแรงๆและผลักจนล้ม กระนั้นคนที่อยู่ในร่างเด็กตัวจ้อย ก็ไม่ละความพยายาม ลุกขึ้นมาได้ก็กระโดดเกาะขาอีกฝ่าย กอดไว้ไม่ให้รื้อค้นข้าวของโดยสะดวก พระจันทร์หลับตาแน่น เมื่อคิดว่าจะต้องถูกทุบตีอย่างแรงแน่ แต่สิ่งที่คิดไว้ก็ไม่เกิดขึ้น เมื่อสายตากุ้งนางบังเอิญเหลือบไปเห็นของที่อยู่บนโต๊ะข้างเตียง นี่ไงตุ๊กตาของคุณหญิง อีเด็กขี้ขโมย อีงูพิษเลี้ยงไม่เชื่อง กุ้งนางด่าว่าพระจันทร์อย่างหยาบคาย เสียงของเธอดังจนว่านที่เพิ่งกลับมาจากครัวได้ยิน เธอรีบวิ่งขึ้นไป แล้วก็เห็นว่ากุ้งนางกำลังลงมือทำร้ายเด็กน้อย หยุดนะอีกุ้งนาง เอ็งจะทำอะไร ว่านชี้หน้า แล้วรีบดึงตัวพระจันทร์มาหลบข้างหลังตัวเอง ข้าจะลงโทษขโมย เอ็งอย่ามาห้ามนะ พระจันทร์ไม่ได้ขโมยอะไรนะคะ ตุ๊กตาตัวนั้นคุณหญิงให้พระจันทร์มาเอง พระจันทร์พูดแทรก โกหก หลักฐานก็เห็นกันคาตา เอ็งหลบไปเลยนะอีว่าน ไม่หลบโว้ย กล้าก็เข้ามา แม่จะตบให้เลือดกบปาก ถึงจะไม่รู้ว่าเรื่องราวเป็นอย่างไร แต่ว่านก็เข้าข้างพระจันทร์เต็มที่ ท่าทีเอาจริงของหญิงสาวทำให้อีกฝ่ายผงะไปเหมือนกัน ถึงรูปร่างจะพอๆกัน แต่เรื่องกำลังว่านเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัด สมัยอยู่บ้านนอกก็ช่วยพ่อทำนาปลูกข้าว พอมาอยู่กับนางสมใจก็ทำงานครัว หาบน้ำเช้าเย็น ย่อมแข็งแรงกว่าคนที่วันๆมีหน้าที่เลี้ยงเด็กกับทำงานบ้านนิดหน่อย กุ้งนางกลืนน้ำลายลงคอ ใจกริ่งเกรงฝ่ายตรงข้ามไม่น้อย แต่เพราะมีศักดิ์ศรีค้ำคอเอาไว้ ปากจึงตะโกนโต้กลับไปอย่างอวดดี เอ็งบังอาจมาท้าข้าหรืออีบ้านนอก ได้เลยแม่จะตบให้คว่ำ มันทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ กุ้งนางกระทืบเท้าแรงๆ แล้วมายืนจังก้าตรงหน้าว่าน หากปล่อยไปอย่างนี้ ไม่กี่อึดใจคงต้องมีเรื่องกันแน่ พระจันทร์ไม่อยากให้ว่านต้องมาเจ็บตัวเพราะเธอ จึงร้องห้าม อย่ามีเรื่องเลยพี่ว่าน ก็แค่เข้าใจผิดกัน คุณหญิงเธอให้ตุ๊กตาพระจันทร์มา แต่พี่กุ้งนางคิดว่าพระจันทร์ขโมย อีเด็กต่อ กุ้งนางทำท่าจะด่าพระจันทร์เมื่อได้ยินคำแก้ตัว แต่ชะงักไปเมื่อว่านเงื้อมือขึ้นแล้วถลึงตาใส่ เอ็งได้ยินแล้วใช่ไหมว่าคุณหญิงให้มา พระจันทร์มันไม่โกหกหรอก ก็คุณหญิงบอกเองว่าหาไม่เจอ เอ็งจะกล่าวหาหรือไงว่าคุณหญิงโกหก จะไปรู้หรือ ของเล่นของคุณหญิงมีตั้งมาก อาจจะเข้าใจผิดก็ได้ เอ็งดูดีหรือเปล่า ยิ่งโง่อยู่ สองสาวเถียงกันไปมาอย่างไม่มีท่าว่าจะลดละ พระจันทร์เลยต้องห้ามอีกครั้ง พวกพี่ๆอย่าเถียงกันเลย ไปถามคุณหญิงก็รู้ความจริงแล้ว เออดี ไปถามให้รู้เรื่องกันไปเลย กุ้งนางสนับสนุน พระจันทร์มองแววตามั่นใจของกุ้งนางแล้วก็รู้สึกแปลกๆ กระนั้นก็ยังเชื่อว่าคุณหญิงอังสุมาลีจะช่วยให้เธอพ้นผิดได้ จึงเดินเข้าไปในตำหนักอย่างไม่กลัว ทว่าการกลับกับตาลปัตรอย่างสิ้นเชิง เมื่อคุณหญิงปฏิเสธชัดว่าไม่ได้มอบตุ๊กตาตัวนี้ให้กับพระจันทร์ คุณชายอังสุธรกับระพีพักนั่งคุยกันอยู่ในห้องสมุด ตอนที่พระจันทร์กับว่านเดินตามกุ้งนางเข้ามาในตำหนัก พอเห็นคู่อริ คุณชายก็ชี้ให้ระพีพักดูว่านี่คือพระจันทร์ ไม่รู้ยายตัวแสบมาที่นี่ทำไม ไปแอบดูกัน คุณชายชวน ระพีพักลุกตามไปโดยไม่อิดออด เพราะให้ความสนใจในตัวพระจันทร์เช่นกัน เด็กทั้งสองย่องมาที่ห้องนั่งเล่น แล้วแอบฟังการสนทนาเงียบๆอยู่ที่กรอบประตู แกกล้าดีอย่างไรถึงมาขโมยของในตำหนักนี้ หม่อมเนียนเอ่ยเสียงเข้ม พระจันทร์ไม่ได้ขโมยนะคะ คุณหญิงให้ตุ๊กตาพระจันทร์มาจริงๆ คุณชายอังสุธรเงี่ยหูฟังเสียงของยายตัวเล็กที่ดังแว่วมา แม้จะเบากว่าเสียงของหม่อมแม่ แต่ก็หนักแน่นชัดเจน หญิงไม่ได้ให้นะคะ หญิงวางเอาไว้ในห้องแล้วมันก็หายไป คุณหญิงอังสุมาลียืนกราน คุณหญิงอย่าล้อเล่นสิคะ ก็คุณหญิงเป็นคนให้พระจันทร์มาเองกับมือ พระจันทร์ขโมยของหญิงต่างหาก เด็กหญิงเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่แข็งขึ้น คำพูดของเด็กน้อยทำเอาพระจันทร์นิ่งอึ้งไป เธอไม่คาดคิดมาก่อนว่าคุณหญิงจะจงใจใส่ร้าย ในสายตาของคุณหญิง พระจันทร์คือขโมยที่แสนร้ายกาจ เพียงแต่สิ่งที่ขโมยไปไม่ใช่ตุ๊กตาอย่างที่ทุกคนเข้าใจ คุณหญิงเธอคิดตามประสาเด็กว่าจะต้องทำให้วายุตาเกลียดพระจันทร์ พอเกลียดแล้ว วายุตาก็จะกลับมาหาเธอเอง คนที่วายุตาเกลียดมีอยู่ไม่กี่จำพวก พวกแรกคือพวกที่ชอบโกหก พวกที่สองคือพวกชอบขโมย ซึ่งตอนนี้พระจันทร์ได้กลายเป็นคนสองจำพวกนั้นแล้ว พระจันทร์มองแววตามาดร้ายของคุณหญิงด้วยความงงงวย เธอไม่เคยเห็นดวงตาของเด็กเล็กคนไหนเต็มไปด้วยความอาฆาตแค้นอย่างนี้มาก่อน เด็กสาวจำไม่ได้เลยสักนิด ว่าไปทำอะไรให้เธอขุ่นข้องหมองใจตอนไหน เล่นด้วยกันหรือก็แทบไม่เคย หนำซ้ำคุณหญิงยังมีทุกอย่างเพียบพร้อม เกินกว่าจะมาอิจฉาคนอย่างเธอด้วย พระจันทร์ไม่ได้ขโมยจริงๆนะคะหม่อม พระจันทร์สาบานได้ เด็กสาวยังคงยืนยันทั้งที่รู้อยู่เต็มอกว่าคงไม่มีใครเชื่อ แกจะบอกว่าตุ๊กตามันมีขาเดินไปหาแกได้เองหรือไง กุ้งนางเอ่ยด้วยความหมั่นไส้ หม่อมไม่ต้องสอบสวนมาแล้วค่ะ ลงโทษเลยดีกว่า กุ้งนางเห็นนะคะ ว่ามันป้วนเปี้ยนอยู่ที่นี่หลายวันแล้ว พอปลอดคนเลยเข้ามาขโมยของ นอกจากตุ๊กตาแล้ว แกยังเอาอะไรออกไปจากตำหนักนี้อีก หม่อมเนียนถามอย่างโกรธๆ เธอรังเกียจพวกบ่าวไพร่ไร้การอบรมเป็นทุนอยู่แล้ว ยิ่งได้รู้ว่ามีบ่าวเลี้ยงไม่เชื่อง รีอ่านทำตัวเป็นขโมยตั้งแต่เล็กแต่น้อย ก็ยิ่งปล่อยเอาไว้ไม่ได้ พระจันทร์ไม่ได้ขโมยอะไรทั้งนั้น ให้กุ้งนางไปค้นเรือนมันอีกรอบดีไหมคะ เผื่อมีของมีค่าหายไป หม่อมเนียนรองอยู่อึดใจหนึ่ง แล้วจึงเอ่ยเสียงเรียบว่า บอกฉันมา ถ้าแกไม่ได้มีเจตนาขโมย และแกมาป้วนเปี้ยนที่ตำหนักทำไม คุณนุ้ยเธอฝากพระจันทร์มาค่ะ ชื่อวายุตาทำให้สีหน้าของคุณหญิงอังสุมาลีเปลี่ยนไป แต่ก็ไม่มีผู้ใหญ่ในที่นั้นสังเกตเห็น ยายเด็กนั่นเกี่ยวอะไรด้วย คุณนุ้ยอยากจะคืนดีกับคุณหญิงค่ะ ก็เลยนั่งทำชุดตุ๊กตามาให้ แต่เพราะเธอถูกห้ามไม่ให้เข้ามา ก็เลยฝากพระจันทร์เอามาให้ พระจันทร์เองก็เข้ามาที่นี่ไม่ได้ เลยมาด้อมๆมองๆดู เผื่อว่าคุณหญิงเธอจะลงมา เมื่อรู้ว่าวายุตายังมีใจห่วงใยตน ความโกรธในใจของคุณหญิงก็คลายลง ความรู้สึกผิด เอ่อล้นเข้าในหัวใจของเด็กหญิง กระนั้นก็ยังน้อยกว่าความเห็นแก่ตัว เธอโกหกไปแล้ว ถ้ากลับคำก็เท่ากับรับความผิดมาใส่ตัว ดังนั้นคุณหญิงจึงเม้มปากแน่น ปิดผนึกไม่ให้คำสารภาพหลุดลอยออกมา อีนี่มันตอแหลค่ะหม่อม มันเล็งอยากได้ตุ๊กตาของคุณหญิงมานานแล้ว อีฉันเห็นค่ะ ว่าตอนคุณหญิงเอาไปโรงเรียนด้วย มันนี่จ้องตาเป็นมันเชียว กุ้งนางใส่ไฟ พระจันทร์กัดฟันเพื่อข่มอารมณ์ เธอจับมือว่านซึ่งรู้สึกคับข้องใจไม่ต่างกันเอาไว้แน่น เป็นเชิงให้กำลังใจและเตือนว่าอย่าเพิ่งผลีผาม ไม่อย่างนั้นจะพลอยติดล่างแหไปด้วย กุ้งนางเห็นว่าทั้งสองไม่โต้ตอบ จึงได้ทีต่อว่าต่อ นี่วางแผนมาดิบดีถึงขนาดตัดชุดเอาไว้รอเลยหรือยะ อีลูกโจรนี่มันร้ายจริงๆ เลวโดยสันดาน พวกไม่มีพ่อมีแม่มันก็ เงียบก่อน ใครใช้ให้แกพูด หม่อมเนียนเอ็ดด้วยความรำคาญ แล้วจึงตวัดสายตามาทางพระจันทร์ ฉันถามแกอีกครั้ง แกขโมยอะไรไปบ้าง พระจันทร์ไม่ได้ขโมยอะไรไปเลยจริงๆค่ะ หม่อมเนียนมองเข้าไปในดวงตาของเด็กน้อยขณะตอบคำถาม แววตาของพระจันทร์ดูราวกับผืนน้ำใสสะอาดที่ปราศจากความขุ่นมัว สามารถมองลึกลงไปได้ถึงจิตใจ ใครเห็นก็ต้องใจอ่อนยอมเชื่อว่าเธอไม่ผิดจริงๆ แต่ว่าในสายตาของผู้ใหญ่ที่หัวใจมีอคติ ภาพเด็กน้อยผู้บริสุทธิ์กลับกลายเป็นภาพของปีศาจร้าย ในเมื่อแกยืนยันอย่างนั้นก็ไม่ต้องซักให้มากความ หม่อมเนียนผุดลุกขึ้นจากที่นั่ง กุ้งนาง แกไปเอาไม้เรียวมา ฉันจะฟาดมันจนกว่ามันจะสารภาพ หม่อมเนียนไม่เพียงแต่เรียกหาไม้เรียวเท่านั้น ยังให้บริวารคนอื่นที่อยู่ในที่นั้น จับตัวพระจันทร์เอาไว้ด้วย เด็กสาวเห็นท่าไม่ดีจึงตัดสินใจหนี พี่ว่านวิ่งเร็ว รีบไปหาคุณป้ากัน ได้ยินคำสั่งของพระจันทร์ ว่านก็ลุกขึ้นวิ่งทันที หญิงสาววิ่งนำไปที่กรอบประตู โดยมีพระจันทร์ตามมาติดๆ เคราะห์ร้ายที่ช่วงก้าวของเด็กหญิงสั้นกว่าผู้ใหญ่ แล้วบังเอิญว่าตรงนั้นมีคนยืนอยู่พอดี พอได้ยินคำสั่งให้จับ หญิงสาวร่างอวบก็ตะครุบตัวพระจันทร์เอาไว้ เป็นเหตุให้มีแค่ว่านคนเดียวที่หนีไปได้ รีบไปตามคุณป้ามา ไม่ต้องห่วงพระจันทร์ เด็กสาวตะโกนบอก ได้ รอเดี๋ยวนะ ว่านเหลียวหลังมามองอึดใจ แล้ววิ่งไปยังตำหนักของท่านหญิงแสงแขสุดกำลัง เมื่อรวบตัวผู้ต้องหาได้ หม่อมเนียนก็สั่งให้คนจับพระจันทร์มัด แล้วล่ามไว้กับเสาด้วยเชือกเส้นใหญ่ เนื่องจากเธอฤทธิ์มาก ทั้งดิ้นทั้งร้องไม่ยอมรับโทษทัณฑ์ที่ตัวเองไม่ได้ก่อ หาไม้เรียวไม่เจอเลยค่ะ ใช้หวายแทนได้ไหมคะ กุ้งนางว่า ที่จริงแล้วมีไม้เรียวอันเล็กๆอยู่ แต่เธอทำเป็นไม่เห็น เพราะอยากได้ความสะใจในการลงโทษ หวายก็ดี มันจะได้หลาบจำ หม่อมเนียนรับหวายมา คุณชายอังสุธรและคุณหญิงอังสุมาลี มองภาพการลงโทษด้วยความตกตะลึง สองพี่น้องต่างก็ไม่คิดว่าเหตุการณ์จะลงเอยในรูปแบบนี้ คุณชายคิดว่าหม่อมแม่ทำเกินกว่าเหตุ ส่วนคุณหญิงนั้นหน้าซีดเผือด ตอนเห็นหวายในมือมารดา เธอนึกว่าพระจันทร์จะโดนฟาดด้วยไม้บรรทัดอันเล็กๆหลายๆที ไม่ก็ถูกตีด้วยมือมากกว่าจะลงโทษรุนแรงอย่างนี้ คุณชายทั้งสงสารทั้งเป็นห่วงพระจันทร์ ได้แต่คิดอย่างร้อนรนว่าจะช่วยยายตัวเล็กอย่างไร ทำอย่างไรดีละพี่ คุณชายหันมาปรึกษา ทว่าคนที่คิดว่ายืนอยู่ข้างกายตลอดเวลา กลับหายไปตั้งแต่เมื่อไรก็ไม่รู้ ทางด้านพระจันทร์ แม้จะถูกจับมัด เธอก็ไม่ยอมอ่อนข้อให้กับโชคชะตา เด็กสาวตะโกนลั่นว่า พระจันทร์ไม่ผิด พระจันทร์ไม่ได้ขโมยของ หม่อมไม่ยุติธรรม หม่อมลงโทษคนผิด เสียงแหลมเล็กตะโกนกรีดร้องอยู่อย่างนี้ไม่มีหยุด จนคนรับใช้ที่ออกมามุงดูเริ่มเวทนา อย่าว่าแต่เด็กเลย แม้แต่ผู้ใหญ่เองก็ยังคิดว่าหม่อมเนียนทำเกินไป ที่ผ่านมาถึงจะมีการขู่ว่าระวังจะโดนท่านสั่งเฆี่ยนหลังลาย แต่ในความเป็นจริงแล้วแทบไม่เคยมีการโบยตีบ่าวไพร่ให้เห็น เนื่องจากท่านหญิงปกครองบริวารด้วยความเมตตา หากไม่หนักหนาสาหัสจริงๆ ก็ยากนักจะมีการลงโทษ หลายคนอยากช่วยเหลือพระจันทร์ แต่ก็เกรงอำนาจหม่อมเนียนเกินกว่าจะเข้าไปขัดขวาง จึงได้แต่ยืนมองด้วยความสงสาร หุบปากนะอีขี้ขโมย หม่อมเนียนตวาด ไม่ พระจันทร์ไม่ได้ทำ พระจันทร์ไม่ผิด เด็กสาวยังคงกรีดร้อง ก็ได้ แกไม่ยอมรับ ฉันก็จะลงโทษจนกว่าแกจะบอกว่าขโมยอะไรไปบ้าง ขาดคำหม่อมเนียนก็ฟาดไหวลงไปเต็มแรง ร่างเล็กๆทรุดลงกับพื้น ความเจ็บที่ได้รับทำให้น้ำตาของพระจันทร์ไหลอาบสองข้างแก้ม มันทั้งเจ็บและปวดใจกับความอยุติธรรมที่ได้รับ จะยอมรับไหม หม่อมเนียนถามอีกครั้ง สัญชาตญาณการเอาตัวรอด เตือนให้พระจันทร์รีบอ้อนวอนหม่อมเนียนและยอมรับผิด ทว่าเด็กสาวก็ไม่ยอมคล้อยตาม ด้วยทิฏฐิในใจมันเหนือกว่าอะไรทั้งหมด ไม่ พระจันทร์ไม่ผิด หม่อมเนียนผงะกับเสียงตวาด หญิงสาวคาดหวังจะได้เห็นเด็กอวดดี ก้มลงกราบกรานขอความเห็นใจ ทว่าสิ่งที่ได้รับกลับมา คือแววตาแข็งกร้าวเกินเด็ก ราวกับต้องการท้าทายอำนาจของตน เธอจึงหวดก้นพระจันทร์เต็มแรงอีกครั้ง เสียงหวายกระทบเนื้อดังสนั่น สร้างความหวาดเสียวให้กับผู้คนที่เฝ้ามองอยู่ กระนั้นก็ไม่มีเสียงหวีดร้องเล็ดลอดออกมาจากปากของคนถูกลงโทษ พระจันทร์อาจจะเป็นลูกกำพร้า อาจจะเกิดมาต้อยต่ำ แต่ในความยากแค้นนั้น ก็ยังมีศักดิ์ศรีเหลือให้ต้องรักษา เธอยอมให้เขาโบยตีจนตาย ดีกว่าถูกตราหน้าว่าเป็นหัวขโมย จบ บทที่สิบสี่